พวกเราพวกเราเนี่ย สิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยมันอาจจะผิดก็ได้ เห็นไหม ผู้หญิงเนี่ยจะชอบมองหาว่าจะต้องมีผู้ชายที่มีตังค์มีคนรวย แต่คนรวยก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนดีนะ โอกาสน้อยอยู่นะ พอไปอยู่จริงๆแล้ว มันไม่ค่อยงอเลยนะคนมีตังค์อ่ะ แล้วพวกผู้หญิงหลายๆคนก็ต้องการพวกนี้อยู่แล้วเอาสิ นั่นแหละทุกข์ของมึงที่มึงจะเจอ จริงไหม นี่พูดถึงชีวิตที่ใช้อยู่ทางโลก นะ แต่ทางธรรมแล้วจะอยู่ยังไงมันก็ทุกข์อยู่ดี เรื่องธรรมจะมองไปทุกข์เพราะอารมณ์พวกนี้แหละทุกข์เพราะความปรารถนาทุกข์เพราะความอยาก ทุกข์ที่พระพุทธเจ้าพูดว่าทุกข์เพราะความอยาก อยากอะไรล่ะ อยากมีอยากโน่นอยากนี่อยากเป็นโน่นเป็นนี่อยากได้โน่นนี่เมื่อไม่สมความปรารถนาไม่สมหวังก็ผิดหวังเห็นไหมมันทุกข์ไหม อันนี้เขาเรียกว่าสภาวะของธรรม อ่า ทั้งที่เราเนี่ยถ้าปนเป็นจริงๆเนี่ยเกิดมาเหมือนละครฉากหนึ่งไหม แสดงไปตามบทตามบาทเดี๋ยวก็ตายใช่ไหม ฮะ ตอนนี้มึงเต่งตึงอยู่หรอกตอนมึงเป็นสาวเนี่ย มึงเห็นเนี่ยยายนี่ไหมเนี่ย ตอนสิบสี่สิบห้านี่ก็โอ้ธรรมดาที่ไหนล่ะ จริงไหมล่ะ อ่า มารุ่นนี้ฆ่าตัวตายก็ไม่อยากตายแล้วตายยากแล้วนะ เอาเห็นไหมแกทุกข์อะไรไม่รู้ ยายคนหนึ่งอ่ะ แกก็เลยไปปรึกษาหมอเห็นไหม แกอยากยิงตัวตายไงแกไม่รู้ว่าหัวใจแกอยู่ตรงไหนแกจะยิงแม่น แกก็เลยไปปรึกษาว่าหมอหัวใจอยู่แบบอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ย หมอก็เลยแนะนำมาอยู่ที่หัวนม อยู่ตรงเนี้ย ด้านซ้าย ใกล้ๆหัวนมเนี่ย แกกลับบ้านแกก็เลยยิง ไม่ตายไปโดนท้อง
ทำไมหลวงตา
เพราะนมแกหย่อนลงมาอยู่ตรงนี้ <laughs> เห็นแล้ว ฮะ เห็นไหมรอดตายเพราะหัวนมเพราะนมยาน <laughs> หมายถึงมันเสื่อมไปตลอด ฮะ ไม่ว่าหญิงว่าชายแหละ จริงไหม อ่าแต่ถ้าไม่มีขันติล่ะ เหมือนหลวงตาพูดหลายๆคนสมัยเนี้ย ไม่อายนกอย่างเงี้ยหลวงตาพูดว่าไม่อายนก ทำไม ไม่อายนกอายกามัน ทำไมถึงว่าอย่างนั้นเอ้านกเนี่ย มันจะมีไข่มันยังสร้างรังก่อนนะ มันจะจับคู่นี่เชื่อไหม แต่คนแหละ โบราณสมัยก่อนก็สอนลูกสอนหลานว่าอย่าชิงสุกรหาม หมายถึงอยากให้ใช้ชีวิตอยากให้มีขันติ มีความอดทนมีสติปัญญากว่านี้ เพื่อจะเลือกคู่ครอง ไม่จำเป็นต้องรวยไม่จำเป็นต้องมีชาติกำเนิดที่ดีหรอกมันอยู่ที่นิสัย จริงไหมคนเรียนสูงก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนดีนะ กูก็เห็นแต่คนเรียนสูงๆแหละทุกวันนี้โกงเก่งหลอกเก่งอยู่ <laughs> จริงไหมล่ะ
เขาก็ว่าให้หาผัวแบบเจ้าคนนายคนอะไร
โอ้เมื่อก่อนก็จะสอนอยู่ว่า อีหนูเอ้ยถ้ามึงจะมีผัวนะ มึงต้องไปหาเอาพวกที่มียศถาบรรดาศักดิ์ ลูกเขาจะสอนกันอย่างนี้คนโบราณเนาะ แต่ลูกสาวก็ไปหามาได้แล้ว แต่ยศถาไม่ได้ได้แต่บรรดาศักดิ์ <laughs> ลายพ้อยเลยตัว <laughs> เห็นไหม นะจำไว้นะ ถ้าเรามีไม่ไม่ต่อต้านอารมณ์ไม่ได้เราก็จะใช้อารมณ์ไงเพราะอารมณ์มันบีบคั้น ความรักทำให้คนตาบอด เห็นไหมที่โบราณบอก ตาบอดก็คือมันใช้อารมณ์ มันไม่ฟังใครแล้วตอนนั้นถ้ามันรักกันแล้ว จริงไหม บางคนก็บอดข้างเดียวด้วยนะ เพราะรักเขาข้างเดียว <laughs> จริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้นมัน โอ้มันมันมันระวังด้วยนะนี่ให้ระมัดระวังการจะอ่ายิ่งยิ่งเด็กเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยมันสิ่งเร้ามันเยอะไง ฮะ ฮะ หลวงตาถึงว่าลูกหลานเอ้ยนะวัดวาอารามเราเนี่ย ไม่ใช่ไสยศาสตร์ไม่ใช่สิ่งที่งมงาย ไม่ได้สอนกันให้เชื่อ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เชื่อนะไม่ศรัทธาอย่างเดียว สอนให้มีสติปัญญา มันมาฝึกฝนเพื่อให้มีความอดทนมีขันติ หักห้ามใจตัวเองไงฝึกใจตัวเองเนี่ยนะ ฮะ อันไหนไม่ดีก็ไม่ทำอย่างเงี้ย ฮะ ให้เห็นแจ้งในความพอใจและไม่พอใจตัวเอง ให้เราฝึกฝนทวนกระแสใจตัวเองมันจะได้อดทนหักห้ามใจน้อย ไม่ใช่ไปปล่อยตามมันถ้าปล่อยคนต่อต่างคนต่างปล่อยล่ะ ฮะ เหมือนรถขาดเบรกไหม ฮะ มันก็ชนมั่วเลยแหละ เห็นไหม มา เพราะฉะนั้นเนี่ย นะ มันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ เพราะฉะนั้นวัดวาอารามเราเนี่ยนะ ศาสนาพุทธของพวกเราเนี่ยไม่ได้สอนให้ไปทำพิธีกรรมไม่ได้สอนไป ให้สิ่งไหนมาดลบันดาลนะ ไม่ใช่ไปบูชาราหูลาหอยอะไรเลยนะ ราหูเป็นอะไรล่ะ ฮะ จริงไหมล่ะมันเป็นลูกใครว่าราหูนี่ที่ไปบูชามัน มันที่มาที่ไปใช่ไหมมันแค่เป็นตำราของพราหมณ์เขา มันไม่ใช่ศาสนาพุทธ นะ เราไม่ได้ก้าวก่ายหรอกถ้าเป็นพุทธเราเนี่ยไม่ใช่ ถ้าพราหมณ์เขาจะทำนั้นเป็นสิทธิของเขา แต่พระเจ้าประสงค์ชาวพุทธเราเนี่ยเห็นไหมไปกราบวิงวอนร้องขอไปบูชานั่นจะใครจะมาเปลี่ยนแปลงกรรมเราได้นอกจากตัวของเราเอง นะเพราะกรรมคือการกระทำไม่ใช่ไปแก้สิ่งที่ผ่านมาเมื่อวานเนี้ย เราต้องแก้ในปัจจุบันเพื่อพัฒนากรรมตัวเอง ฮะ ไม่ใช่ไปเชื่อบ้าบ้าบอๆลงแรงๆฮะ กูอยู่กับครูบาอาจารย์มานานมาหลายยุคหลายสมัย อาจารย์ขังบางองค์นี่โอ้โหไปหล่อแหวนพญานาคมาเนี่ย หิ้วมาทีละถุงสองถุงอะ ถุงละพันห้าพันห้าเอามาวางแล้วก็มาทำพิธีปลุกเสกนะ สวดคาถาอะไรก็ไม่รู้ว่าว่าแล้วก็ขังแล้วก็ขาย ฮะไอ้พวกอยากรวยอยากถูกหวยก็เอาละ ฮะ โอ้พันคนมันต้องถูกคนหนึ่งเหรอวะ จริงไหมล่ะ เพราะว่า <laughs> แหม ฮะจริงไหมล่ะ เพราะไอ้คนถูกก็โอ้ยดิไม่ไปนั่นถูกหวย ไอ้คนไม่ถูกมันไม่พูดเลยนะ เงียบเพราะเป็นหนี้ไง <laughs> จริงไหม นี่กูยังจะแนะนำเลยถ้าพวกมึงอะ ฮะ ไม่ชอบรัฐบาลกูแนะนำให้ไปซื้อใต้ดินนะ <laughs> จริงไหมล่ะ มา มันไม่ใช่อย่างนั้นการใช้ชีวิตศาสนาพุทธเราสอนเรื่องกรรมเรื่องการกระทำพุทธศาสนาเราเนี่ยเรียกว่าพุทธศาสตร์อันนั้นมันไสยศาสตร์มันตรงกันข้ามเลยไสยศาสตร์แปลว่าหลับ ฮะ ว่าไงครู ผู้ใหญ่ ฮะรู้จักไหมเป็นชาวพุทธรู้จักไหมคำว่าศาสนาพุทธเราคืออะไร ฮะ พุทธศาสตร์แปลว่าพุทธะแปลว่าผู้ตื่นเป็นศาสตร์ของผู้ตื่น ไสยศาสตร์ไสยะนี่แปลว่าหลับแปลว่านอน มันตรงกันข้ามเลย ไสยศาสตร์กับพุทธศาสตร์เนี่ย พุทธศาสตร์แปลว่าตื่นนั้นแปลว่าหลับมันคนละเห็นไหมมันไม่ใช่อันเดียวกัน มา จำไว้แต่ใครจะทำเราไม่ได้ว่าเราพูดถึงศาสนาแต่ละศาสนาเราไม่ได้ไปว่าพราหมณ์ว่าใครอย่างนั้นแหละ พราหมณ์เขาก็เป็นอย่างนั้นของเขาก็เชื่ออย่างนั้น แต่ศาสนาพุทธเราเข้าไปยุ่งกับเขาเนี่ยมันก็ผิดแล้ว จริงไหมล่ะ เหมือนมึงเป็นตำรวจเนี่ยมึงจะไปขายยาบ้ามึงก็เป็นโจรนะจริงไหมล่ะ มึงเขาให้ปราบยาบ้าเนี่ยพุทธศาสนาก็เหมือนกัน เขาให้สอนพาทำความดีให้เกิดสติปัญญาไม่ใช่พาเขาไปทำอย่างนั้นจริงไหมล่ะมันก็ผิดหน้าที่ไง มา จำไว้นะเทวนิยม อ่านั่นน่ะไสยศาสตร์ เทว ไม่ใช่ไปวิงวอนร้องขอ จริงไหมล่ะ เหมือนผัวเมียเนี่ยมาโอ้โหแต่งงานมาสิบปียังไม่มีลูกมาขอลูกกับพระอย่างเงี้ย นี่มาขอกูหลายคู่นะ กูจะทำได้ยังไงกูบวชแล้วกูว่าเงี้ย ถ้ากูไม่บวชกูอาจช่วยได้ มันบ้าไปขอพูดลูกกับพระพุทธรูปอย่างเงี้ย ก็เขาไปขอแล้วได้วะฮะ โอ้ยถ้ามึงไปขอแล้วมึงไม่ทำลองดูสิมันจะได้ไหมล่ะ ฮะมันไม่ถึงเวลามันเฉยๆหรอก ฮะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะ อ่า ฮะ มันเกิดที่การกระทำของเรา จริงไหมล่ะ ไม่ใช่ไปขอคนอื่นอย่างเงี้ย พึ่งคนอื่นพึ่งพึ่งสิ่งอื่นพึ่งการกระทำของตัวเองที่เรียกว่ากรรม กรรมะนี่แปลว่าการกระทำ เราต้องเข้าใจคำว่าบาลีนะ บาลีนี่แปลว่าอัปรีอย่างเงี้ยอีอัปรี โกรธนักนะ อัปรีแปลว่าไม่น่ารัก มันไม่ได้ <laughs> เห็นไหม สัตวะเนี่ยสัตตะสัตวะเนี่ยแปลว่าคล่อง เดรัจฉานแปลว่าขวาง เห็นไหม มันเป็นเรื่องของภาษาเหมือนภาษาอังกฤษนี่แหละ จริงไหม บาลีเนี่ยเป็นภาษาแคว้นหนึ่งของอินเดียคือมคธ เห็นไหม จริงไหม อย่างสังขารอย่างเงี้ยสังขารเนี่ยเห็นไหมสังขารเสื่อมว่างั้น สังขารแปลว่าความคิดปรุงแต่ง ปรุงแต่งทั้งมวลเรียกว่าสังขาร ไม่ใช่ร่างกายร่างกายเนี่ยร่างกายเนี่ยเขาเรียกธาตุสี่ ฮะ ฮะ อะไร
ไหน
ซื้ออุปกรณ์เพิ่มครับผม
ซื้อมันก็ไปหาซื้อเอาเอง
ครับ ก็เสนอเบียร์นะ
แล้วมาดูทำไม ก็ตังค์ที่ให้ไปไม่พอ
อุปกรณ์ ไม่พอ
อ่า
ที่ให้ไปทุกเดือนนั่นนะ
ครับ
ไม่พอกูก็ว่าเลิกทำซะ
ก็เก็บไว้ก่อนหรือแต่แค่เท่าไหร่สองหมื่น
ไม่ต้องเสนอมาหรอก
บริหารจัดการเอง ทำโทษเลย อีกเดือนเดี๋ยวก็ได้
นี่คือเหมือนกันเห็นไหม
ไหวพระ
อ่าจะทำอะไรก็ตามอ่ะนะ
ก็ทำถนนคนเดิน
มันต้องรู้จักกาลเทศะด้วย กูกำลังเทศธรรมะอยู่เห็นไหมมันปุ๊บมันหยุดเลย เห็นไหม
หลวงตาครับแล้วอย่างพญานาคมันมีจริงไหมหลวงตา
ไปโน่นพญานาคอีกแล้วกูไม่ไหม <laughs> พญานาคมันก็มีนะ
ครับ
อยู่เมืองลาวนี่ก็พญานาคเขมรพม่าไทยนี่นะมีพญานาคแต่ถ้าไปจีนก็เป็นมังกรแล้วนะกลายเป็นมังกรแล้ว นะ ถ้าไปทางฝรั่งก็เป็นอนาคอนดาแล้ว พญานาคมันมีอยู่นะมีจริงแต่คนที่เชื่อว่ามีจริงนี่เห็นไหมเนี่ยอยู่ประเทศไทยเขมรเนี่ยถ้าไปพูดถึงพญานาคกับฝรั่งนะ อนาคอนดาอะไรเนี่ย ฮะ พญานาคประเทศจีนนี่มีเขามีขาด้วยนะ มังกร ฮะ ฮะ
แต่เขาก็ว่าให้ ให้โชคให้ลาภ
โอ้ย
สมบัติอะไร
ไม่มาพูดเลย ฮะ
ผมว่าคนไทยส่วนใหญ่เลยนะส่วนมากจะวิงวอนร้องขอ
ก็มันไม่ใช่พุทธศาสนาไม่เข้าใจในศาสนาของตัวเองไง
นั่นนะเพราะว่ามันมันมันจะไปทางทาง
พญานาคนี่เดี๋ยวนี้ไปปั้นไปอะไรห้าหัวมั่งสามหัวมั่ง
ใช่
สองหัวนี่ก็มึงจะไปยังไงละกูว่า เอามึงมึงมึงเห็นพญานาคเวลามันเลื้อยไปหลายๆหัวไหมมึงไม่ทะเลาะกันน่าดูเลยเหรอ อันนี้ไปสร้างเก้าหัวขึ้นมาเนี่ยกูว่ามันพิการอย่างหนักเลยนั่นน่ะ ฮะ มึงเคยเห็นเหรอ ไปนี่ไปเห็นลอยอยู่แม่น้ำโขงนี่อู้ยอัศจรรย์นัก ปลามันก็ลอยน้ำได้มันอัศจรรย์ตรงไหนว่าลอยน้ำเฉยๆฮะ มันมาสร้างบ้านสร้างตึกให้มึงไง มันมาช่วยมึงทำนาไงพญานาคนะ พ่อแม่ตัวเองก็ไม่เคารพนับถือ ฮะ ผู้มีบุญมีคุณก็ไม่เคารพนับถือไปนับถือพวกนั้นเหรอ ฮะ มันหาอะไรมาให้มึงอ่ะ จะนับถืออะไรก็นับถือไปเถอะให้มันน้อยๆหน่อยอย่ามาศาสนาพุทธมามิจะ แบบพญานาคอะไรมากราบมาไหว้ครูบาอาจารย์อยู่นี่ถ้ามันมีจริงอะนะ ฮะ กูพูดมาหลายปีแล้วป่านนี้ถ้ามันมีจริงมันมีฤทธิ์มีเดชมันซัดกูตายแล้วป่านนี้ มามาต่อยกับกูหน่อยพญานาคมา มันไม่มีหรอก มันอยู่คนละภพละภูมิมันจะมาช่วยกันมันจะมาเปลี่ยนแปลงกรรมของคนได้ยังไงแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ทำไม่ได้ เห็นไหมสี่อย่างแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ทำไม่ได้หนึ่งเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์ ใครทำใครรับ ฮะมึงกินเหล้าแล้วจะให้คนอื่นเมาแทนไง ฮะ มึงแก้ได้หรือมึงเรื่องเมื่อวานมึงแก้ได้หรอ ฮะ เรื่องปีกายเนี่ยมึงมึงแก้ได้ไหม มึงต้องแก้พัฒนาตัวเองกรรมในปัจจุบันว่ามึงจะไม่ทำอีกแล้วนะนั่นแหละคือการแก้กรรม แก้การกระทำของตัวเอง กรรมะแปลว่าการกระทำมึงจำไว้ พูดแล้วขึ้นเลยนะ ฮะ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  ฮะ
มีหลวงตา มีหลวงตาองค์เดียวที่ สอนแบบนี้นะ เพราะว่าไอ้คนไทยทั้งหมดเลยทั้งประเทศเลยนะไม่เคยได้ยินแบบนี้นะ
ใช่
นะไม่มีแบบนี้
เขาไม่กล้าหรอกเขากลัวรถทัวร์จอดเยอะเขาว่าไง ฮะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ เพราะต่างคนต่างพวกไสยศาสตร์เขาก็รักษาผลประโยชน์ของเขาจริงไหม พวกพราหมณ์พวกอะไรอันนั้นมันของเขา เราไม่ได้ว่าถ้าพราหมณ์เขาจะทำอะไรมันก็เป็นเรื่องของเขาศาสนาคริสต์ศาสนาอื่นอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของเขาแต่พุทธเราก็เป็นเรื่องของเราไง เราอยู่ด้วยกันได้ไม่ได้ ทำไมจะไม่อยู่กันได้แต่เราต้องเคารพเขาเขาก็ต้องเคารพเราจริงไหมถ้าเราเคารพเขา เราไม่ได้ไปว่าถ้าพวกพราหมณ์เขาจะไปกราบไหว้จูงไก่มากราบใครจะไปว่าแต่นี่เป็นพระแท้ๆบวชใส่พระกาสาวพัสเนี่ยพาญาติโยมเห็นไหมพาลูกศิษย์ไปเข้าสุ่มไก่มึงเห็นไหมน่ะขังจิตว่างั้น ฮะ ไอโยมก็ปัญญาอ่อนอยากถูกหวยถ้าใครไปขังจิตจะถูกหวยก็พากันเข้าสุ่มเต็มอยู่ช่องเม็กนี่เห็นไหม มันเชื่อเพราะความอยากเหมือนเหมือนคนจะโดนหลอกเนี่ยเห็นไหมพวกคอลเซ็นเตอร์พวกอะไรเนี่ยเห็นไหม พวกหลอกลงทุนเนี่ยเขาก็หลอกเอาอะไรมาล่อล่ะเหมือนใส่เบ็ดเนี่ยมึงต้องมีเหยื่อใช่ไหม เหยื่อตายมันก็ไม่ค่อยชอบเลยนะปลานั่นน่ะ ต้องเหยื่อสด
รอบ
ๆฮะ เหยื่อปลอมก็ได้นะเห็นไหมเบ็ดฝรั่งเหยื่อปลอม
เหยื่อปลอม
ยังกินเลยทุกวันสุดมากจะตายเพราะเหยื่อปลอมเลยตัว ฮะ ศาสนาของพวกเรานี่นะ มันต้องเป็นอย่างนี้ นะ เอาละน็อตพอแล้ว <laughs> มีคนดูอยู่เหรอ
สามร้อยกว่าครับ
โอ้ย สามร้อยจริง
ครับ
มันจะพามัน